สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งตอนนี้ช่วงนี้นะคะครูจะสอนในเอกสาร on hand ที่เราได้รับไปนะคะ จะเป็นเรื่องของข้อสอบนะคะ ข้อสอบมีทั้งหมด 200 ข้อนะคะ เป็นแนวข้อสอบที่เราจะได้รู้ว่าหลักการทำข้อสอบควรจะต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็มีวิธีการสังเกตยังไงนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยบางคนที่ทำได้แล้วเนี่ย ตรงนี้ครูไม่กังวลว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้ แต่ว่าในส่วนของคนที่ยังไม่มีพื้นฐานนะคะ ตรงนี้เรามาทบทวนกัน เราจะได้รู้ว่า หลักการถ้าเราแปลไม่ได้เราจะทำยังไงถึงจะตอบคำถามได้เนาะ ตรงนี้นะคะครูให้ไปเนี่ย ทุกแผ่นจะมีการ เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เลขที่ห้องทุกแผ่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราถ่ายรูปส่งงานครูนะคะ ไม่จำเป็นจะต้อง เขียนชื่อลงไปในรูปอีกนะคะ เพราะว่าเรามีชื่อให้เขียนทุกที่ทุกแผ่นอยู่แล้วนะคะคราวนี้นะคะแบ่งส่วนกันว่าอันแรกนะคะ เรื่องของ conversation ก็คือบทสนทนานะคะ บทสนทนาเนี่ยจะแบ่งเป็นข้อ 1 ถึงข้อ 80 ดังนั้นก็จะมีทั้งหมด 80 ข้อนะคะ บทสนทนา จดไว้เลยก็ได้นะคะสำหรับบางคนที่ยังไม่เข้าใจความหมายนะคะ conversation แปลว่าบทสนทนา ส่วนต่อไปนะคะ grammar grammar แปลว่าไวยากรณ์นะคะ ไวยากรณ์ and vocabulary vocabulary ก็คือคำศัพท์นะคะ ไวยากรณ์กับคำศัพท์นะคะ เราจะมีทั้งหมด 60 ข้อนะคะ ข้อ 81 ถึงข้อ 140 นะคะ แล้วก็ reading นะคะ ในส่วนของตรงนี้การอ่านเพื่อสรุปความ อ่านเพื่อสรุปความ คือจับใจความสำคัญนั่นเองนะคะ ก็มีทั้งหมด 60 ข้อเหมือนกัน คราวนี้เรามาดูที่จุดแรกนะคะ ในส่วนแรกของ conversation นะคะ ตรงนี้นะคะจะมีคำว่า direction direction เนี่ยจะแปลว่าคำชี้แจงหรือคำสั่งนั่นเอง นะคะคำสั่งหรือคำชี้แจงคำสั่งก็ได้นะคะ หรือคำชี้แจงก็ได้แล้วแต่จะเขียนเลยนะคะ ตรงนี้ มันมีคำความหมายให้อยู่แล้วก็คืออ่านสถานการณ์และบทสนทนาที่กำหนดให้นะคะ ก็คือ read the conversation and answer the question ก็คืออ่านแล้วก็ตอบคำถามนั่นเองนะคะ ดูอันแรกนะคะเขาบอกว่า at the airport at the airport airport แปลว่าอะไรคะ airport ก็แปลว่าสนามบินเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในสถานการณ์นี้เราจึงพูดถึงเรื่องของ คำที่พูดที่เขาสนทนากันอยู่ที่สนามบิน ซึ่งบางข้อนะคะมันจะมีตรงนี้ด้วย มีคำว่า situation situation แปลว่าอะไรคะ มีใครตอบครูได้ situation แปลว่าสถานการณ์นะคะ ซึ่งบางข้อเนี่ย ข้อคำถามบางข้อจะมีคำว่าสถานการณ์มาด้วย แต่บางข้อก็จะไม่มี คือจะขึ้นสถานที่ไปเลย ก็คือคำว่าอย่างตัวนี้ก็จะเป็น at the airport นะจิมคุยกับเบนนะคะเขาบอกว่า look at the sign we can do the currency exchange here หมายความว่าทำไง ดูจากใน คำว่า sign sign แปลว่าป้ายหรือสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ สอนไปแล้วว่าเป็นคำว่าป้ายหรือสัญลักษณ์ ให้ดูป้ายตรงเนี้ย แล้วเขาบอกว่า we can do พวกเราควรทำยังไง The currency exchange นะคะคำว่า exchange คำว่า change แปลว่าอะไรคะ exchange แปลว่าแลกเปลี่ยน change แปลว่าเปลี่ยนใช่ไหมคะ exchange ก็แปลว่าแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนอะไร currency ก็คือค่าเงินในปัจจุบันนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำว่า currency do they use in Japan นะคะ พวกเขาต้องใช้ในไหน Japan use in Japan ก็คือใช้ในประเทศญี่ปุ่น จิมบอกว่าเยน เพราะฉะนั้นนะคะเขาถามว่า what sign did they see พวกเขาควรจะเห็นป้ายไหนนะคะ คราวนี้ก่อนที่จะไปตอบคำถามเรามาดูก่อนว่าแต่ละคำศัพท์นะคะ แต่ละป้ายเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไร เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เจอข้อคำถามอย่างนี้อย่างเดียวนะคะ อาจจะเจอข้อคำถามอันอื่นที่เป็น choice แต่ว่าเอามาเป็นโจทย์ในสถานการณ์ที่เราจะเจอก็ได้นะคะ ดังนั้นดูอันแรกนะคะ ป้ายแรกเห็นไหมคะว่ามันเป็นยังไงต้องบอกว่าเป็นป้ายลดราคาแน่นอนคำว่าลดราคาภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะเรียกว่า discount นะคะ discount แปลว่าลดราคาลดราคากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้นะคะดูในรูปหนูเห็นไหมคะว่ามีอะไร มีค่าเงินต่างๆ ใช่ไหมคะ สัญลักษณ์ต่างๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นการ exchange การแลกเปลี่ยนนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือการแลกเปลี่ยนนะ ต่อไปนะคะดูจากในรูป ตัวนี้ถึงจะเป็นรูปเงินดอลก็จริง แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นค่าเงินใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเป็นของไทยก็อาจจะเป็นตัว B B แล้วก็มีเครื่องหมายแบบนี้นะคะ B ก็จะเป็นราคาบาทใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้เขาให้เป็นดอลลาร์หรืออะไรเงี้ย อันนี้จะใช้คำว่า sell นะคะ sell หรือ for sale ได้หมดนะคะคำว่า sell หรือ for sale แปลว่าใช้สำหรับขายนะคะ อันนี้ขายไม่ใช่ว่าบอกว่าลดราคานะลูกนะคะ sell กับ for sale คนละคำนะคะ ต่อไปค่ะ invoice ตัวนี้แปลว่าอะไร invoice ตัวนี้นะคะ เราจะเจอในทุกๆเอกสารของเราเลย เขาเรียกว่าเป็นใบกำกับภาษีนะคะ ก็คือใบกำกับภาษีแบบย่อแบบอะไร ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเราเจอในห้างสรรพสินค้าที่เป็นใบสลิปขาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นใบกำกับภาษีอย่างย่อ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะได้ใบเต็มปุ๊บเนี่ย จะเห็นคำนี้เลยนะคะ คือคำว่า invoice ก็คือภาษีนั่นเองนะคะ เป็นใบกำกับภาษีที่ต้องใช้นะ ดังนั้นตอบข้ออะไรคะลูก อันนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณจะแลกเปลี่ยนเงินตรา exchange แน่นอนค่ะ ตอบ number two นะคะ เขียนคำแปลด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจดอย่างเดียวนะ จดแค่คำตอบอย่างเดียวไม่เอานะคะ เขียนคำแปลด้วยนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า number two นะคะ at lunch time คำว่า lunch แปลว่าอะไรคะ lunch ในที่นี้แปลว่ามื้อกลางวันหรืออาหารกลางวัน lunch time ก็แปลว่าอะไรคะ lunch time ก็คือเวลาของอาหารกลางวันหรือเวลาพักกลางวันนั่นเองนะคะ ต่อไปคราวนี้เขาบอกว่าเบลล่าคุยกับเจนนี่นะคะ คุยกันว่า Let's try fried noodle, it's very tasty นะคะ tasty แปลว่าอะไร รสชาติอร่อยใช่ไหมคะคำว่า tasty ตัวนี้แปลว่าอร่อย Fried noodle แปลว่าอะไร noodle ก็แปลว่าก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะก๋วยเตี๋ยวแต่ว่า fry ตัวนี้แปลว่าผัด รวมกันนะคะ มันแปลได้ทั้งหลายอย่างคือ แปลได้ว่าเป็นผัดไทยก็ได้ ผัดไทยก็ใช้ fried noodle นะคะ ผัดซีอิ๊วก็ใช้ fried noodle นะ แต่อาจจะมีคำอื่นเพิ่มเติมมาให้รู้ว่าเป็นผัดซีอิ๊วก็ได้ แล้วก็ผัดหมี่อะไรเงี้ยต่างๆนานาได้หมดนะคะ ดังนั้นก็จะใช้คำว่า fried noodle ต่อไปค่ะ เจนนี่ตอบว่า no thanks, I'm getting fat now ไม่ล่ะ ขอบคุณ ขอบใจอะไรเงี้ยคำว่า thanks ตัวนี้นะคะ แปลถ้าเป็นแปลเป็นภาษาพูดทั่วไปก็จะแปลว่าขอบใจอะไรเงี้ยนะคะ thanks เฉยๆเพราะปกติถ้าเราพูดว่าขอบคุณเราจะใช้คำว่า thank you ใช่ไหมคะอ่ะก็ใช้คำว่า thanks ขอบคุณ เสร็จปุ๊บเป็นไง I'm getting fat now ฉันตอนนี้ฉันรู้สึกยังไงกำลังอ้วน ฉันตอนนี้ฉันอ้วนแล้วอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาอ้วนแล้วเขาไม่อยากไปกินผัดไทยผัดซีอิ๊วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นแป้งเยอะนะคะ เราจะกินอะไรเขาก็เลยถามว่า what food will Jenny have เพราะฉะนั้นเจนนี่เนี่ยควรจะต้องทานอะไร อันแรกพิซซ่าใช่ไหมไม่ใช่เราตัดทิ้งเลย ต่อไปดูจากในรูปน่าเป็นอะไร เออต้องเป็น fried noodle แน่ๆเลยนะคะ เป็นเส้นๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เขาปฏิเสธแสดงว่ากินไหม ไม่กินก็ตัดออก ต่อไปค่ะนะรูปที่สามเป็นรูปอะไรลูกรูปฟาสต์ฟู้ดฟาสต์ฟู้ดถ้าอ้วนอยู่ไปกินฟาสต์ฟู้ดได้ไหมไม่ควรนะคะก็ตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรจากในรูปนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นรูปที่มันไม่มีสีสันนะคะ ที่นักเรียนได้เอกสารไปก็จะเป็นขาวดำอะไรเงี้ยครูก็กลัวว่านักเรียนจะมองแล้วเข้าใจผิดก็เลยใส่คำว่าสลัดเข้าไป แสดงว่าถ้ารูปที่สี่คือการทานสลัด สลัดก็อาจจะเป็นสลัดผักสลัดผลไม้อะไรเงี้ย จึงเป็นอะไรที่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพก็เป็น number four ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ number three นะคะ teacher กับพิมพาคุยกัน I come to school by bus เขาบอกว่า I come to school by bus By come by คือมายังไงนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ การถามว่าฉันมาโรงเรียนโดยรถโดยสารนะคะ ก็คือ by bus นั่นเอง ดังนั้นการถามคำถามต้องถามว่าอะไร มาโรงเรียนยังไงใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยคำว่าอย่างไรบอกไปแล้ว WH question ก็จะมีเรื่องของ what where when why who whose which how ใช่ไหมคะคำว่าอย่างไรจึงใช้คำว่า how ดังนั้น 2 ข้อนี้เป็นไปไม่ได้ก็คือตัดทิ้งออกเลย เราตัดข้อที่ไม่ใช่ออกนะคะ หลักการทำข้อสอบคือข้อไหนที่ไม่ใช่เราตัดทิ้งเลย เพื่อที่ว่าจะได้ลดเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าข้อสอบถ้าเกิดสมมติว่ามีทั้งหมด 4 ข้อ 100%ก็เท่ากับข้อละ 25%ถ้าเราตัดออกปุ๊บก็จะเหลือแค่ 50 50 ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่ ไม่รู้ความหมายเลยหรือแปลไม่ได้นะคะ คุณสามารถเดาคำศัพท์ได้ ก็ลองทำตามที่ครูบอกดูนะคะอ่ะต่อไปถามว่า how are you ใช่ไหมไม่น่าใช่ เพราะฉะนั้นต้องตอบอะไรคะ number four คืออะไร How do you come to school? แน่นอนแหละ เพราะอีกอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากที่เราดูว่าถ้าเราไม่รู้ว่าคำไหนแปลว่าอย่างไร สิ่งที่เราต้องดูคืออะไรคำถามถ้ามันมีใน choice มันมีคำว่าอะไร เราต้องดูคำที่มันใกล้เคียงกันเห็นไหมฮะ อันนี้เขาบอกว่า How do you come to school? I come to school by เห็นไหมคะว่ามันมีความเหมือนกัน ดังนั้นนะคะถ้าเกิดใครที่แปลไม่ได้ สามารถใช้หลักการนี้ก็ได้นะคะ ไม่ใช่หลักการมั่วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหลักการเดาข้อสอบภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าเราเป็นไปไม่ได้ที่ว่าทุกคนจะแปลออกทั้งหมดครูเข้าใจนะคะ คนไหนที่แปลได้ก็โอเค แต่ถ้าเกิดคนไหนที่แปลไม่ได้เนี่ย ก็ต้องยึดหลักการที่เราต้องดูว่าความเป็นไปได้ของมันนะคะ ถ้าเกิดโจทย์ถามอะไร แล้วคำตอบมักถามยังไง เอ้ย มักตอบอย่างนั้นนะคะ เหมือนกันที่ครูบอกว่าถามอะไรก็ตอบแบบนั้นนะคะ คือถามว่ากินข้าวหรือยังหนูก็ต้องตอบว่ากินข้าวแล้ว ไม่ใช่บอกว่าหนูบอกซักผ้าแล้วมันก็ไม่ใช่ ดังนั้นต้องดูความที่มันคล้ายคลึงแล้วก็ความพ้องกันด้วย ต่อไปค่ะ number four teacher เขาบอกว่า it's rainy and windy outside อากาศเป็นยังไงคะ teacher บอกว่า rainy คือฝนตกแล้วก็อะไร windy คือมีลมนะข้างนอกมีฝนตกแล้วก็ลมแรงเลยอะไรเงี้ยนะคะ Anna can you please ทำยังไงอะครับคุณครูบอกว่าให้แอนนาทำอะไรสักอย่าง แอนนาบอก of course ได้ค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าฝนตก ฝนตกเนี่ย ฝนตกหรือถ้าเกิดเราไม่ใช้ร่ม เราก็ต้องทำยังไง ลองมองดู เขาบอกว่าให้ please แสดงว่าให้เราทำอะไร ให้ปิดแน่ๆ ลองดูคำไหน คำไหนที่ไม่ใช่ตัดออกก่อนเลย คำว่า open open เปิด ใช่ไหมไม่ใช่นะคะ open the door เปิดประตู ฝนตกอยู่แล้วเปิดประตูใช่ไหม ก็ไม่ใช่ก็ตัดทิ้งเลย ต่อไป turn off the light ฝนตก แล้วก็ลมแรงให้เปิดไฟใช่ไหม ให้ปิดไฟอ๋อไม่ใช่เปิดไฟ ให้ปิดไฟ turn off the light ใช่ไหม ไม่ใช่ก็ตัดออกนะคะ ต่อไป switch on the fan ฝนตกลมแรงให้เปิดพัดลมใช่ไหม ไม่ใช่ก็ตัดออกสรุปตอบอะไรคะ close the window ถูกต้องค่ะ ตอบ number four นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสังเกตดูว่าความเป็นไปได้ของข้อตอบคำตอบด้วยนะคะอ่ะคราวนี้ดู ข้อต่อไปนะคะเขาบอกว่ามานะคุยกับวิไลคุยกันว่า Would you like to go to cinema with me this Saturday? นะฮะ Would you like to go to the cinema with me Saturday?
คุณอยากไปดูหนังกับฉันไหมในวันเสาร์นะคะ วิไลตอบว่ายังไง ได้หรือไม่ได้ แต่ไม่รู้แหละ เขาตอบว่า but I'm afraid I can't. But I'm afraid I can't. I have to look after my sister at home นะคะคำว่า look after แปลว่าอะไร look แปลว่ามองดู after แปลว่าหลังจาก จริงๆแล้วจะบอกว่ามองข้างหลังไม่ใช่นะคะ มองหลังจากนั้นไม่ใช่คำว่า look after ตัวนี้นะคะ แปลว่าดูแล ดูแลอะไร but I'm afraid แสดงว่าเขาอยากจะไปแหละ แต่ว่าไปไม่ได้เพราะว่าต้องดูแลน้องสาวใช่ไหมคะ ดังนั้น ต้องพูดว่าอะไร จะบอกขอโทษเลยไหม หรือบอกว่าด้วยความยินดี หรือว่าบอกว่าอะไรยังไงดูอันแรกเขาบอกว่า I'm sorry ขอโทษนะ แสดงว่ามันเป็นปฏิเสธ ปฏิเสธแล้วก็จะมาพ้องกับคำว่า but แปลว่าไปไม่ได้ ใช่ไหม ก็ไม่ใช่ ก็ตัดทิ้งก่อน ต่อไป I love to ใช่ไหม ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะคะ I love to ก็ไม่ใช่ ก็ต้องตัดทิ้ง เพราะว่าฉันก็ชอบเหมือนกัน มันไม่ใช่นะคะ ต่อไป with my pleasure แปลว่าอะไร บางคนไม่รู้นะคะ เขียนความหมายไปนะคะ คำว่า with my pleasure แปลว่าด้วยความยินดี ด้วยความยินดี ดังนั้นพอบอกว่าด้วยความยินดี แสดงว่าเป็นไปได้ไหมอ่ะ ยังไม่ต้องตอบนะคะ ต่อไป don't worry about it แปลว่า ไม่ต้องกังวล แต่ดูคำตอบมันปฏิเสธแล้วควรต้องเป็นยังไง อันนี้ก็ต้องตัดทิ้ง ดังนั้นตอบด้วยคำอะไรคะ ด้วยความยินดี number 3 นะคะ โอเค ผ่านมา 5 ข้อแล้วนะคะ ในส่วนของการเรียนออนไลน์ของเราเนี่ย เพื่อนๆแจ้งว่าออกแค่ 10 ข้อพอ เพราะฉะนั้นในคาบนี้ครูจะจบแค่ 10 ข้อ 10 เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ ในหน้าถัดไปเห็นไหมมีจุดให้เขียนชื่อนามสกุลอีกแล้ว ถ้าหนูเขียนแล้วก็จะได้ไม่ต้องมานั่งสแตมป์ลงไปในรูปนะคะ อ่ะ คราวนี้ดู number 6 which the following is correct which แปลว่าอันไหน ใช่ไหมคะ which แปลว่าอันไหน อันไหนหรือข้อไหน อ่ะ ใช้คำว่าอันไหนหรือข้อไหนก็ได้ ได้หมดนะคะ which of the following is correct คำว่า correct แปลว่าถูกต้องนะคะ ดังนั้นเราดูคำว่า no litter litter แปลว่าอะไร litter ตัวนี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่าขยะนะคะ litter แปลว่าขยะ ดังนั้นมาดูซิว่าขยะมีคำไหนอีก บางคนบอกว่ารู้จักคำว่าขยะ มันใช้คำว่า garbage ไม่ใช่เหรอคะครู ใช่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าคำว่า litter ก็แปลว่าขยะเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้น garbage ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน อ่ะ คราวนี้ถ้าเรารู้ความหมายแล้วเรามาดูซิว่าเราสามารถทำได้หรือไม่ได้นะคะพอเห็นคำว่า no แล้วปุ๊บเนี่ย สิ่งที่หนูต้องตัดทิ้งเลยคืออะไร ตัดทิ้งคือคำว่า can แน่นอนใช้ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ แสดงว่า เขาบอกว่า no litter นะแสดงว่าห้ามอะไร ห้ามทิ้งขยะตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าห้ามทิ้งขยะ ทิ้งคำว่าทิ้งต้องใช้คำว่าอะไรลูก ใช้คำว่า drop drop ที่แปลว่าทิ้ง ทิ้งหรือวางนะคะ ดังนั้นจึงตอบ number 4 นะคะ ข้อนี้จึงตัดทิ้งนะใช้ตอบ number 4 ต่อไปค่ะ at the theater at the theater เขาบอกว่า who shouldn't watch this film หนูสังเกตไหมคะ shouldn't แปลว่าอะไร ไม่ควร ไม่ควร ดังนั้นหนูสังเกตไหมคะ รูปนี้ เขาบอกว่าไงลูก เขาบอกว่าเป็น 18 บวก 18 บวกคืออะไร 18 บวกก็คือมัน เขาบอกว่า this film is suitable คำว่า suitable ตัวนี้แปลว่าเหมาะสมนะคะ หนังเรื่องนี้เหมาะสำหรับเด็กอะไร เหมาะสำหรับคนที่อายุ over 18 คืออายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไปนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็คือเราจะมาดูว่าใครที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ต่อไป shouldn't คือคนที่ไม่ควรนะ ดูคนที่ไม่ควรนะ เพราะฉะนั้น Mike is a pharmacist pharmacy คืออะไร pharmacy คือเภสัชกร เภสัชกรถามว่าอายุน่าจะเป็นไง เกินไหม เกิน เพราะงั้นข้อนี้ไม่ใช่ ต่อไปค่ะ Parker is Ben's grandfather คำว่า grandfather แปลว่าอะไรแปลว่าปู่หรือแปลว่าตาใช่ไหมคะ เป็น Parker เป็นปู่หรือตาของเบน สามารถดูได้ไหม ดูได้ ดังนั้นข้อนี้ก็ตัดทิ้ง ต่อไปค่ะ Ben is student in primary 6 primary รู้ไหมเด็กๆแปลว่าอะไร primary ตัวนี้นะคะ primary ตัวนี้แปลว่าประถมศึกษา primary ตัวนี้แปลว่าประถมศึกษานะคะ ดังนั้นที่หนูเห็นว่าเวลาเขาใช้คำว่าป.6 ก็ใช้ P จุด หมายความว่า primary นะคะ ไม่ใช่ว่าประถมแบบคนไทยนะคะ เพราะงั้นเราอย่าสับสนนะลูก นอกจากนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปคันอื่น เดี๋ยวเฉลยให้เสร็จก่อน เดี๋ยวครูจะไปเรื่องอื่น ต่อไป ดังนั้นจึงตอบ number อะไร number 3 เพราะอะไร Fred is a university student คนที่เรียนมหาวิทยาลัยต้องยังไงต้องอายุมากกว่า 18 ปีอยู่แล้วนะคะคราวนี้เรามาดูคำอื่นที่ครูจะบอกนะคะคำอื่นที่จะบอกก็คืออะไร นอกจากคำว่าประถมศึกษาแล้วหนูรู้จักคำว่ามัธยมศึกษาไหม มัธยมศึกษานะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า secondary school จดลงไปด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆเรียนกับครูเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องจดลงไปด้วย เพราะว่าเวลาที่เราเอามาอ่านทบทวนเราจะได้ใช้ได้นะ จะได้รู้ ไม่ใช่ว่าโอ้ยเขียนแค่เฉลยอย่างเดียวแล้วถามว่าจะมาอ่านทบทวนได้ไหมก็ไม่ได้นะ มันก็แค่ใส่กระดาษอย่างเดียวเลย ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่จดความหมายลงไปด้วยนะ มันจะได้ทบทวนได้ มัธยมศึกษาคือ secondary นะคะ ถ้าเกิดเป็นอนุบาลล่ะ อนุบาลก็คือ kindergarten โอ้ย kindergarten อันนี้คือคำศัพท์ที่เราจะต้องรู้นะคะอ่ะต่อไปค่ะ ข้อต่อไป number 8 Paul เขาบอกว่า Paul this Jack Paul บอกว่า I'm glad to meet you Jack ก็บอก I'm glad to meet you too ดังนั้น Paul ต้องเป็นยังไงกำลังแนะนำ หนูรู้ไหมคะคำว่าแนะนำคืออะไร บางคนบอกยังไม่รู้ อ่ะ คราวนี้เรามาดูทีละคำก่อน คำว่า glad glad to meet แปลว่าอะไร ยินดีที่ได้รู้จัก นะคะ ยินดีที่ได้รู้จักก็คือ glad to meet you nice to meet you ได้เหมือนกันหมด คำว่า too แปลว่าเช่นกันนะคะ เขาพูดว่าอะไรเราก็ต้องมีการเช่นกันเหมือนกัน ดังนั้นนะคะอ่ะคราวนี้นะคะคำว่าขออนุญาตนะคะขออนุญาตเราจะใช้ประจำเวลาเราออกจากห้องหรือเราจะเข้าห้อง เราจะมีคำอะไรก่อน ขออนุญาตเข้าห้อง May I come in please นะคะ ขออนุญาตออกนอกห้องก็จะใช้คำว่า may I go out please ดังนั้นนะคะ ถ้าจะเป็นการพูดขออนุญาต ขออนุญาตแนะนำใครคนใดคนหนึ่งก็จะพูดว่า may นำหน้า ดังนั้น เรามาดูตรงไหนมีคำว่า may มั้งคะ how ใช่ไหม อย่างไรไม่ใช่ตัดทิ้ง would ใช่ไหม ไม่ใช่ตัดทิ้ง what ใช่ไหม ไม่ใช่ก็ตัดทิ้ง ดังนั้นนะคะ มันก็จะใช้คำว่า may may แปลว่าขออนุญาต อาจจะเองก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดแปลรวมๆก็จะแปลว่าขออนุญาต ขออนุญาต introduce แปลว่าอะไร introduce ตัวนี้แปลว่าแนะนำ May I introduce my friends แปลว่าขออนุญาตแนะนำเพื่อนได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ ก็ต้องตอบ number 2 นะคะthis Jack อะไรอย่างงี้นะคะ ต่อไปค่ะ number 9 situation นี้นะคะเขาบอกว่า John เห็นไหมมาแล้วคำว่า situation ที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นะคะคำว่า situation ที่แปลว่าสถานการณ์ สถานการณ์นี้นะคะเขาบอกว่า John is talking to Tom John นะคะกำลังคุยกับ Tom นะคะ talking ก็คือกำลังทำอะไร ถ้าเห็น ing แปลว่ากำลังทำอะไรนะ John is talking to Tom Tom hurry up Iron Man is showing now ticket are with me ก็คือทอมเร็วๆหน่อยสิ Iron Man กำลังจะเล่นแล้วอะไรเงี้ย ตั๋วอยู่กับฉัน ทอมก็บอก wait a second คำนี้นะคะ เป็นสำนวน wait a second แปลว่า เร็ว รอสักครู่ รอแป๊บหนึ่ง ลืมเมื่อกี้ลืมใส่คำนี้ คำว่า hurry up hurry up แปลว่า เร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อย wait a second ก็แปลว่า รอสักครู่ รอสักครู่ หรือบางคนบอกว่ารอแป๊บนึงอะไรก็ได้นะรอสักครู่ รอแป๊บนึง I will buy some popcorn ฉันกำลังซื้อป๊อปคอร์นอยู่นะเขาถามว่า where where แปลอะไร where แปลว่าที่ไหน Where John and Tom จอห์นกับทอมเนี่ย อยู่ที่ไหนนะคะ อย่างแรกเลยข้อแรก at an art gallery ใช่ไหม art gallery พิพิธภัณฑ์ศิลปะไม่ใช่ตัดทิ้ง ต่อไป at a bookstore ใช่ไหม ในร้านหนังสือใช่ไหม ไม่ใช่ตัดทิ้ง ต่อไป at the cinema ใช่ไหมใช่ก็คือข้อนี้ ต่อไป at bakery แปลว่าอะไร แปลว่าร้านเบเกอรี่ก็ตัดทิ้ง ตรงนี้นะคะในข้อนี้ครูอยากจะให้หนูรู้จักเพิ่มอีกร้านหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าเป็นร้านขายเครื่องเขียน เหมือนถ้าหน้าโรงเรียนเราก็จะมีร้านจอยไอ้หน้าปากซอยแถวแถวซอยเราเนี่ยก็จะมีร้านจอยใช่ไหม หรือถ้าเกิดสมมติในห้างสรรพสินค้าก็จะมี B2S หรือร้านอะไรอีกหลายๆร้านที่ขายเครื่องเขียนนะคะ เราจะเรียกว่า stationery stationery นะคะ shop ด้วยก็ได้นะคะ แปลว่าร้านขายเครื่องเขียน ตรงนี้นะคะอาจจะเจอในข้อสอบนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดสมมติว่าเกี่ยวกับสถานที่เนี่ย เราจะได้รู้ว่าคำไหนแปลว่าอะไร ร้านขายเครื่องเขียนนะคะ ตรงนี้จดไว้อีกอันหนึ่งนะคะ ที่เราต้องรู้ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว มาที่ข้อ 10 นะคะ ข้อ number 10 นะคะ at school ที่ไหนที่โรงเรียนลินดาคุยกันกับ teacher บอก yes please คุยอะไรกันคุณครูก็ไม่รู้เราบอก yes please เลยนะคะ มาดูคำตอบก็คือ number 2 นะคะ Can I help you carry this book นะ ให้ฉันช่วยถือหนังสือไหมนะคะ carry แปลว่าถือ ดังนั้นนะคะ carry จึงใช้ได้ถูกต้องนะคะ ต่อให้ could กับ can เนี่ย มันจะมีความหมายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในส่วนของตรงนี้นะคะ เราต้องดูว่าความหมายบริบทกว้างๆมันเป็นอะไรนะคะ ดังนั้นตอบ number 2 โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่จดไม่ทันยังไงก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ อาจจะมีการสับสนบางช่วงบางตอนก็คือสามารถดูย้อนได้นะคะ เพื่อทำความเข้าใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ครูก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ